สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับกันมาใน Vehicle Legend ก็มีรถคันนี้อัปเดตมาใหม่นะทุกคนสวยมากเป็นเจ้า McLaren นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีหน้าต่าง pop-up ให้เรากดซื้อได้เลย ราคาประมาณ ห้าแสนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ซื้อมาแล้ว มาดูกันหน่อยว่าขับแล้วสนุกไหมน่าสนใจไหมนะครับ ก็มากับสีส้มรูปทรงก็คือเท่เลยนะทุกคนเป็น McLaren เจ็ดสองศูนย์ S จี ที สาม เป็นรถแท้แบบนี้นะครับ เท่สุดๆนะครับ แล้วก็ขับแบบแบบนี้เลยนะครับ และครับ drift แบบสไตล์ V Legend นะครับ แล้วก็ในตัดเขากดภาพมันก็จะดึงดึงนิดนึงนะครับ จะเป็น step step action ของของรถ map นี้นะครับ ซึ่งนี่คือภายในนะครับ ให้ดูภายในเป็นคาร์บอนแบบนี้นะครับ แล้วก็เรือนไมล์นี่ก็คือจะโชว์โชว์ข้อมูลนะครับ ว่ามีเกียร์มีความเร็วนะครับโชว์ได้หมดนะครับ แล้วก็เปิดประตูได้นะครับ เปิดประตูปีกนกแบบนี้นะครับ โอเค เบรกเท่ๆแบบนี้นะครับ นะครับนี่ครับตัดเข้ามาแบบนี้นะครับ เท่มากนะครับ dealer ตรงนี้โอ้โหแปลกตาไปเยอะนะครับ ไม่ได้มานาน ไม่ได้มา dealer นานนะครับ แล้ว customization ย้ายมาตรงนี้ครับทุกคน โอเคพออยู่ในนี้ผมรู้สึกว่ารถมันสวยมากเลยนะ มันเงาแบบมันเงาเงาอะนะฮะ ก็เดี๋ยวลองใส่เป็นยาง red tire นะทุกคนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเครื่องให้เต็มทุกอย่างนะครับ เป็น all wheel drive ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้มันแรงที่สุดนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมก็จะวิ่งอยู่ สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วสูงสุดของเขา แต่ง strip สี strip ได้นะทุกคนสีคาดนะครับ มี underglow เป็นลายใหม่งั้นเหรอ เอฟเฟกแบบใหม่นะทุกคนครับ อันนี้เป็นลาย Porsche Event เฮ้ยผมมีด้วยเหรอ ไม่น่ามีนะ แล้วก็เป็นลายซื้อแบบ สี่สิบ Robux นะครับ หรือว่า หนึ่งแสนก็มีนะฮะ ตรงนี้ เฮ้ยเท่ครับทุกคนใช้เงินซื้อได้ ผมผมลองกดซื้อให้ดูนะครับ ล้ำไปอีกครับทุกคนเป็นลายนะครับ ว้าวเฮ้ยผมว่ามันเท่นะ อันนี้ สองร้อย Robux นะครับ ไม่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  อันนี้ สามแสน อันนี้สุดเพดานแล้ว สามแสน แต่ผมว่าลาย เอ้ย ลายม่วงนี่เหมือนลายรอยสักของพี่แบงค์วงแคสยังไงไม่รู้นะ มันเป็นแบบหอยๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำสีได้นะครับ ก็สีส้มสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ Underglow Color ผมทำเป็นสีส้มแล้วนะ เหมือนอันนี้จะไม่ได้นะ มันจะเป็นสีม่วง ก็เปลี่ยนล้อได้นะทุกคน แต่ผมจะใช้เดิมหมดเลยนะ อันนี้นะ เพราะว่าเท่เท่เกินห้ามใจ แต่งได้เยอะครับ ในตัดเฮ้ย ในตัดแทนดี้นะครับ เฮ้ย ไหนเราดูดิ เฮ้ย เอาว่ะแต่นี่ในตัดหัวกะโหลกนะครับ มีเยอะเลยทุกคนครับ มีเยอะเลยเฮ้ย ไม่ได้มานานแล้วแบบเท่จัดเป็นแมวอย่างนี้นะครับ Go to ในตัด setting สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ นี่ครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็ให้มันให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เฮ้ย ให้มันยาวขึ้น อันนี้ให้มันใหญ่ขึ้น พูดผิดขอโทษนะครับ นี่ฮะ เฮ้ย มัน มันสวยมาก และที่ผมยังไม่ได้พูดถึงคือมันมีโตโยต้าทุกคน มันมีโตโยต้ารถแท้เป็น จี อาร์ ด้วยนะ อย่างเท่นะ ไม่รู้ทำไงนะ เพราะว่ายังไม่ได้ดูเลย ก็คือเข้ามาแล้วเจอคันนี้มัน pop-up ให้มาให้มาซื้อก็ซื้อแล้วก็มาจัดเลยนะครับ มาจัดเลยนะครับ ไฟหน้าสีฟ้า อุ้ย ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ผมว่าผมว่าสวยแล้วรถเราอะมา มา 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 โอ้โห เฮ้ยทุกคน เท่ว่ะ เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยดูดูในตัดดิ เฮ้ยในตัดแบบพิเศษ เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย McLaren ครับเพื่อน McLaren ครับนอนๆ แล้วยังไงอะ จี อาร์ นี่ จี อาร์ ใส่แต่งเหมือนเราเลย นะครับ เฮ้ย จี อาร์ แต่งไฟสีฟ้าเหมือนเราด้วยแต่พื้นเขาเปลี่ยนได้อะแต่เราเปลี่ยนไม่ได้ไม่รู้ ไม่รู้ทำไง นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับเพราะว่า มือใหม่ครับนอนๆมือใหม่ครับเพิ่งหัดเล่น Viligent อุ้ย เท่ฮะ รถมันเท่ฮะ แต่ mechanic การเลี้ยวของรถแบบเนี้ยผมชอบนะ ผมชอบที่แบบมัน drift เท่อะครับ นะครับ เออมัน drift เท่จริงๆ Circuit Moto Race อันนี้คือคือมอไซค์เหรอนะครับเฮ้ยมีสนามใหม่เนาะไปดู drag race ดีกว่ามาดูซิจะจบกี่วินะครับกับเจ้า McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส จี ที สาม เท่ๆเท่ๆนะ ขับเท่เลยนะครับเป็นรถที่ขับเท่เลยครับ feeling ดีนะครับ เจ็ดจุดสี่เก้า วินะครับมาดูสนาม Circuit Race กันหน่อยนะครับกับเจ้า McLaren คันเท่คันงามของเราคันนี้นะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ เป็นไงเนาะ เลี้ยวเยอะไปไหมเนาะนะครับ drift เยอะไป โอ้โหแต่ขับขับดีมากนะครับทุกคนยาง slick นะครับ ขับ rolling แบบ in the deep เลยครับ เนี่ยครับ rolling in the deep นะครับ เฮ้ย มีท้ายแตะกำแพงเล็กน้อยนะครับตรงนี้ checkpoint มา ว้าว ว้าวว้าว เรามาซื้อขับกันดูนะ ราคามันก็ไม่ได้แพงนะทุกคนห้าแสน โอเคเลย และรถแท้ด้วย นะครับสายฟรีก็ก็ก็ซิ่งได้นะครับเฮ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอ่ะตัดมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน นะครับ อ่ะที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเก้าสิบละจะร้อยละ นะครับผม ก็ตั้งแต่กลางวันจนมืดนะครับเราขับกับเจ้า McLaren ตรงนี้สนามก็มืดตรงนี้ก็จะเห็น ไฟที่สวยงามนะครับ ที่เท่แบบนี้ ว้าวได้เงิน สี่หมื่น นะครับอ่ะมาอยู่กันในไฮเวย์นะครับเจอกับโลตัสด้วยนะครับวันนี้รอบนี้มี มีผู้เข้าแข่งขันร่วมด้วยนะครับร่วมสนุก โอเคมาดูกันหน่อยกับไฮเวย์ที่ ที่เราก็คิดว่าเราไม่ได้มานานนะว่าเป็นไงมัน มันตรงอย่างเดียวไหมนะครับมันมีเลี้ยวไหม รู้สึกขับคล้ายคาเหมือนจะมีเลี้ยวป่ะ อ่ะ max speed เมื่อกี้สี่ร้อยครับทุกคน ไฮเวย์ไม่น่าจะมีเลี้ยวนะ นะครับ น่าจะตรงยาวครับ นี่ ตรงยาวๆแบบนี้นะครับ แมคลาเรนเรา นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ อัดแรงอย่างเดียวนะครับ ไฟนี่ท่วม ท่วมจัดดู เท่จิมจิม มีขึ้นด้วยนะเนี่ย รู้สึกทางมันขึ้นมันลงนะ นี่อัดขาลงนะ ความเร็วก็ไหลอยู่นะครับ ประมาณนี้ ได้มา หกหมื่น ทุกคน ไฮเวย์ ห้าสิบกว่าวิก็ได้เงิน หกหมื่น แล้วอะทำไมมันได้เยอะอะมันเป็นช่วงกิจกรรมปะนะครับ เพราะปกติมัน สองหมื่น นะ แล้วก็เนี้ยคูณสองมันนี่เนี่ยเนาะ น่า น่าจะกิจกรรมเนาะนะครับ ทุกคนก็เลยมาฟาร์มกันเนาะ ก็เป็นรถที่ขับสนุกเลยทีเดียวนะครับทุกคน มาครับน้องๆ เดี๋ยวพาเจ้า McLaren เนี่ยไป drift ขึ้นเขากันดีกว่านะครับ ซึ่งทางขึ้นเขาเนี่ยน่าจะตรงนี้แหละฮะนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เข้าอุโมงค์มานะครับ คนในตัดมา แล้วก็มาออกทะเลทราย อ้าว เหมือนแบบออกมาอีก อีกทางหนึ่งนะครับ ออกทะเลทราย ไปครับ บูน รถบุญมา รถบุญมาครับ รถบุญสไตล์ McLaren ครับ เดี๋ยวต่อไปน่าจะ Supra นะ นะครับ กด subscribe ไว้รอเลย เดี๋ยวเจอกันนะ จี อาร์ Supra ของแท้ นะครับ อันนี้ McLaren ไปก่อนครับ McLaren นะครับ และนั่นตึกกรุงเทพมหานคร มันเหมือนนะทุกคน ค่อนข้างเหมือน ตึก ตึกของไทย ตึกในประเทศไทยครับ นะครับ อ่ะ ขึ้นเขาประมาณนี้นะครับ นี่นี่นี่ทุกคนมาอยู่นี่ครับ คลิปอะไรสักอย่าง คลิป A Toyota Movie นะครับ เฮ้ย เป็นหนังเหรอ นะครับ นี่ฮะ แต่ดูดีเลยนะ ดูดีเลยนะ ไม่รู้คืออะไรนะ An Original Anime Series นะ เป็นการ์ตูนนะทุกคน เป็นอนิเมะครับ นะครับ แล้วก็มีเนี่ย เนี่ย มีให้ดูนะครับ มีชุดด้วย แต่ประเด็นคือ ถ้าจะได้รถเจ้าแบบใดนะครับ เราอาจจะต้องมา interact หรือเปล่า นะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ นะครับ เท่มากนะ End in สิบวันนะ โอเค โอเค อีกสิบวันยังทันอยู่ มีเทโนด้วย เลวิน
Awesome, Jay. Okay, it's showtime.
อุ้ย เลวินแปดหก ทุกคน
Let your tires grip the road.
โอเคโอเค ครับ เจอกันคลิป หน้าครับผม
Use your driver's feel. Let it guide you.
Dad?